เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสามารถดื่มแทนน้ำทั้งวันได้เลยนะ สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เรามีน้ำสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการไมเกรนหายได้แน่นอนนะคะ ด้วย 3 สิ่งนี้ค่ะ ก็จะมีใบมะกรูด ลูกมะกรูด แล้วก็ขิงแก่เท่านั้นเองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้สูตรที่เราทำนะคะ ก็จะทำดื่มได้ 1-2 วันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอันตรายอะไรนะคะ เราก็สามารถต้มดื่มได้ทุกวัน ยิ่งถ้าใครที่มีอาการไมเกรนนะคะ ดื่มทุกวันรับรองว่าอาการไมเกรนหายขาดแน่นอนค่ะ นี่นะคะก็ให้เราหั่นขิงเป็นแว่นๆแบบนี้ ในส่วนของใบมะกรูดนะคะ ก็ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วก็ให้เรามาดึงก้านตรงกลางออกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำเขาไปต้ม มันก็จะได้ส่งกลิ่นหอมได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้น้ำที่เราใช้นะคะ 1 ลิตรค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็ให้เรานำใบมะกรูดกับขิงแก่ลงได้เลยนะ อัตราส่วนนะคะ กะว่าให้เท่าๆกันค่ะ แล้วเราก็จะต้มเขาไว้แบบนี้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้กลิ่นของใบมะกรูดหอมขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็ให้เราต้มเขาด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ โดยสรรพคุณของใบมะกรูดเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ เวลาที่เราดื่มเข้าไปก็จะช่วยบรรเทาอาการที่เราปวดศีรษะหรือว่าคลายเครียดได้นะคะ ส่วนขิงเขาก็จะช่วยขับลมแก้ท้องอืดจุกเสียด แล้วก็ยังช่วยลดอาการปวดประจำเดือนลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานนะ แล้วก็ขิงเนี่ยเขายังเป็นตัวช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีอาการไมเกรนเนี่ยก็จะมีอาการอยากจะอาเจียนนะคะ วิงเวียนศีรษะก็ดื่มน้ำสมุนไพรสูตรนี้นะคะ ดื่มได้ทุกวัน ดื่มติดต่อกันได้ยิ่งดีเลยนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการไมเกรนได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญเขาเป็นน้ำสมุนไพรนะ เขาก็จะไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของมะกรูดนะคะ มะกรูดเนี่ยก็มีสรรพคุณที่ช่วยบรรเทาอาการไมเกรนได้ดีมากๆนะคะ ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วให้เรามาฝานเอาตัวเปลือกของผิวมะกรูดแบบนี้นะคะ เนี่ยฝานไว้สัก 2-3 ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ลงไป ในน้ำที่เราต้มไว้นะคะ แล้วก็ดื่มเป็นเหมือนเป็นชาเลยค่ะ ดื่มได้ทั้งวันนะ แทนน้ำได้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเตรียมหั่นมะกรูดไว้นะคะ เพื่อที่เราจะบีบลงไป 2-3 หยด สูตรนี้ทานแล้วจะสดชื่นส่งกลิ่นหอมมากๆนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลา 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำสมุนไพรที่สีออกมาเป็นเขียวๆเหลืองๆแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีจากธรรมชาติเลยนะ เป็นสีของใบมะกรูดแล้วก็น้ำขิงนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรามากรองนะคะ เพราะว่าบางทีในน้ำสมุนไพรมันก็จะมีเศษขิง เศษใบมะกรูดอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสนะ สามารถดื่มได้เลย ไม่จำเป็นต้องกรองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาเทใส่ถ้วยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่ผิวมะกรูดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปนะคะ ในผิวของมะกรูดเขาจะมีน้ำมันหอมระเหย ก็จะทำให้มีสรรพคุณผ่อนคลายความเครียดความกังวลช่วยลดอาการไมเกรนได้ เสร็จแล้วให้เราบีบน้ำมะกรูดลงไป 2-3 หยดนะคะ ตรงนี้เนี่ยบีบสูงๆนิดนึงนะ เพราะว่าบางทีในมะกรูดเขามีผิวน้ำมันหอมระเหยก็จะทำให้ออกรสชาติขมได้ค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสามารถดื่มแทนน้ำทั้งวันได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบให้มีรสหวานนิดนึงก็สามารถใส่น้ำผึ้งลงไปได้นะคะ สูตรนี้ดื่มทุกวันรับรองว่าอาการไมเกรนบรรเทาลงได้แน่นอน แล้วยังช่วยในเรื่องของการนอนไม่หลับด้วยนะคะ ลองทำกันได้เลยค่ะ สูตรนี้หายแน่นอน อาการไมเกรนที่เราเป็นอยู่นะคะ ลองทำเลยค่ะ